สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ชัย
ดีค่ะ
สวัสดีวิภา เอาลูกมาส่งศูนย์เด็กเล็กเหรอ
ครับนี่ถ้าไม่มีศูนย์เด็กเล็กผมคงลำบากกันแย่เพราะว่าวิภาต้องมาทำงานที่แผนกศิลปะประดิษฐ์ด้วยเหมือนกันครับ
อ๋ออยู่ศิลปะประดิษฐ์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราฝึกงานอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ศิลปะประดิษฐ์ค่ะแล้วก็คิดว่ากำลังจะตัดเย็บเสื้อผ้าเพิ่มเติมค่ะ
ดีแล้วนะฝึกไปหลายๆอย่างจะได้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวเรานะ
ครับ
ดีมาก
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ สวัสดีจ้ะเป็นไงดอกไม้ขายดีไหมขายดีนะ แล้วดอกนี้ใช้เวลาทำนานไหมเนี่ย
ประมาณ 2-3 วัน
2-3 วันโอ้ต้องใช้ความละเอียดมากเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ ชุดฝึกงานมากไหม
มานมากค่ะ
แล้วของหน่วย600ชุดเสร็จหรือยังเนี่ย
ตอนนี้กำลังทยอยส่งค่ะ
ทยอยส่งนะดูแลคุณภาพให้ดีแล้วกันนะ
ค่ะ
ชุดวอร์มเป็นไงบ้าง
ตอนนี้งานเยอะค่ะ
เหรอ แล้วก็หน่วยงานข้างนอกตัดบ้างหรือเปล่า
ค่ะมีของหน่วยงานข้างนอกและของโรงเรียนมาสั่งตัดเยอะค่ะ
ก็งานมากๆก็ดีแล้วนะเพียงแต่ว่า ให้ดูแลเรื่องคุณภาพหน่อยพูดตะเข็บพูดอะไรต่างๆให้ดูให้ดีเข้าใจไหม
ค่ะ
นะ โอเคเอาล่ะเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะเดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อน
ค่ะ
ดีครับ
ภารกิจของกรมเราที่จะต้องปฏิบัติในช่วงนี้มีอยู่หลายภารกิจด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการฝึกทั้งการฝึกทหารใหม่และการฝึกหลักสูตรทหารเสือ หรือภารกิจเกี่ยวกับโครงการพัฒนาและโครงการศิลปาชีพ ขอให้หน่วยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ โดยเฉพาะงานทางด้านการพัฒนา ซึ่งถือได้ว่าเป็นบทบาทใหม่ของทหารในปัจจุบัน ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยเฉพาะพวกครูฝึก ขอให้ครูฝึกทุกคน ใช้ความสามารถ ที่จะดำเนินการฝึกฐานใหม่ ให้เป็นไปตามนโยบายที่ผมได้ให้ไว้ สำหรับในวันนี้ผมขอมอบหมายให้เสนาธิการกรมเป็นผู้แทนไปดำเนินการตรวจการฝึกทหารเสือและการฝึกอบรมศิลปาชีพส่วนการตรวจสอบการฝึกทหารใหม่ผมจะไปเป็นประธานการตรวจสอบด้วยตนเอง
การฝึกหลักสูตรทหารเสือ
ครับ
ขอให้เสนาธิการไป ดูแลให้เรียบร้อยเรื่องการฝึกนะ
ครับ
และไปตรวจแผนด้วย
ครับ
สำหรับเรื่องโครงการเกษตรกรรมก็ ให้ไปดูเรื่องแหล่งน้ำเรื่องการเลี้ยงสัตว์การเพาะปลูกต่างๆนะให้เรียบร้อย ขอขอบใจคน